เที่ยวเลยเหรอไปวะ
พี่อำนผมกลับดีแล้วพี่
เกม
โอ้ยเฮียไม่เรียกกูไม่เรียกกูด้วยนะ
อะ
ไม่เรียกกูออกไม่เรียกกูอันนั้นเลยนะใครเนี่ยอันนี้ใครอ่ะ
เออก็พี่จะตามมา
โอโอใครเนี่ย โอโอดี
ออสออสออสเรียวแมน
ใครอ่ะ เมื่อไหร่ stream
ออสเรียวแมนพี่ออสเรียวแมน
เมื่อไหร่จะ stream
ก็แหละแม่
stream เลย เอ้าแล้วกูเป็นเฮียอะไรเนี่ย เอ้า ต้องรีเกมใช่ไหมนี่
มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
stream แล้วเหรอ
ยังพี่
อ๋อ
ยังเฮียอะไรมึง stream แล้วเหอะ
รู้ได้ไงใครบอก
กูดูเนี่ยมันเด้งเนี่ย
มันเด้งยังไงไม่มีไอคนที่บอกว่า stream แล้วอ่ะแสดงว่ามันยังไม่ติดตามจำไว้
มันไม่ขึ้นเฮียอะไรเลยมั้งติดตามแล้ว
เรามันไม่ดังไง
เออมันไม่ขึ้นจริงด้วยมันได้พูดเลย
โมมันไม่ดังไงพี่ออส
เออ พูดจริงมันไม่ขึ้นจริง ต้องเข้ามาดูเองอ่ะ นี่เปิดมาคนดู7 คนว่ะ
เออพี่เออพี่ปอน โอ้เป้าอยู่หัวขึ้นพี่จำคนที่ซื้อชื่ออาการในตีบอลได้ปะจำได้ครับโปครับโป อนุครับ 1,115 sub นะครับผมจะทำการสร้างห้องนะครับขาดต้อง6 sub นะครับ แล้วก็5 ไลค์
มันขึ้นโมมันขึ้นแล้วมันขึ้นละ มันแจ้งเตือนช้าขึ้น
โอ้โห มันยิงกูเลยจูบหัว อยากได้แคนอยากได้แคนเขาดีเลยครับ เดี๋ยวจะส่งโปรไปเทสนะครับ โดนไปห้องรับน้องผมก็โดนตัดอะคิดดู แอบไม่แม่นไปเรียนใหม่ ใจเอ๋ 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 โอ้ตัวโอ้ตัวโอ้ แม่ง สร้างห้องดีกว่า
8 กับ6ก่อนเลยเนาะเอาแหละ
ขี้เกียจ
อ๋อ อยากเล่น6อ่ะ
แค่นี้แหละไอ้โมเลียน
ไม่เหลือ ไม่ถึงนะครับ สร้างห้องแป๊บ ไหนบอกว่าพี่จะมาดูแอดมินไงพี่
ในลิงก์โดอ่ะ
ลิงก์ก็เนี่ยใต้ลิงก์ ผมเองอ่ะ มือถือ5หัวครับ
ตัวเน็ตขึ้นจอปะ
ขึ้นครับ พี่เหลือต้อง18 25 20เครดิตเหลือต้อง18แล้วพี่อย่าเพิ่งโดมาตอนนี้นะผมลืมเปิดโดขึ้นจอ
โอ้
พี่โดมาแล้วเหรอ
กูโดไปแล้วเนาะ
ช่างมัน โดใหม่พี่
โอ้ งั้นโอนคืนมาเลยดูไหม
โอนคืนไป100 เดียวนะ โอเคไหม
โอเค
อีกละ ยัง
โอนมายัง
ไม่รู้ครับลุงคนเทบ้างไหมไม่รู้ครับลุง ยังไม่โอน ค้าง เราบอกโอนโอ้ยังไม่โอนเลย
ยังไม่ได้โอน
ยังลุงผมเปลี่ยนรหัสมา รหัสน้อง ผมเปลี่ยนรหัสลุง
ไม่ยอมเปลี่ยนรหัสนะมึงอ่ะเฉีย
ลุงลุงด่าผมว่า
ขี่
เดี๋ยวผมซื้อโซวางเงาะ
อะไร
เปิดโดขึ้นจอยัง
ยังพี่ยังไม่โอนมาเลยเปิดแล้ว ลุงขอตังค์50 บาททำโดขึ้นจอ
โซ่หาเอง
ไม่คือเครดิตผมจะหมดแล้วลุง ลุงรักน้องวะล่ะ
เออ ไม่ได้อยู่บ้าน
ลุงทำงานเหรอ
แวะมาคุยด้วยก็บุญหัวละ
ไม่ลุงทำงานเหรอ
เออ
ลุงพี่โรนอ่ะก็เชิญผมแล้วก็ด่าแล้วก็เตะผมแล้วก็เชิญด่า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 นั่นแหละ
ไปเรียกมาเข้าดีมาดิ
เขาไม่อยู่
เดี๋ยวกูด่าแม่งให้
ไม่ผมก็เสียใจนะเว้ยเชิญผมมาด่าเขาอยู่กับสาวด้วย
อืม
เขาด่าผมต่อหน้าสาวอ่ะแล้วก็เตะอ่ะ บางทีผมก็เสียใจนะ
กูเห็นแล้วสาว GTA แม่งไงเฮีย
เออจริงไอ้เหี้ยสาววัยรุ่นบ็อกซิ่งอ่ะคิดว่าตึงไหมไอ้เหี้ยมีสาววัยรุ่นบ็อกซิ่งคิดว่าตึงไหมฮะ
สาว สาวแล้วแหละไอ้เฮีย
จริงจริงปากตอแหล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเหี้ย
อ่าสวัสดีค่ะ ทำไมเขาชอบสาวบ็อกซิ่งกันเหรอวะมันเสี้ยนเหรอวะลุง
เออไอ้เฮียเพื่อนเสียงน่ารักไอ้สัส
อ๋อ ลุงต้องจัดบ้างละ คือลุงต้องจัดบ้างแล้วลุง
ทำไมในดิสในดิสเขียนเลยทำไมในดิสลุงนบมันไม่มีใครเลยวะ
ไม่รู้ว่าโอ๊ยเหี้ย
กรุณาอย่าตาเหลือกใส่โต๊ะข้างๆครับผมใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
15 บาทดีครับสุดหล่อ ใจ เอ๊บ
โยกไป โยกหน่อยโยกหน่อยวัยรุ่น
สุดหล่อ
ฮัลโหลครับ
เชิญหน่อยโม
ผมขออันนี้นะครับ
เชิญหน่อยน้องโม
นี่นะครับ
เอาโม
โทรไปคุยเขียนไว้เดี๋ยวลงมา
ลุงแล้วพี่ชายผมเอาไงอ่ะพี่ชายผมผมก็คุยกับพี่ชายผม
ก็ไปห้องทอล์กหนึ่งไงไม่ก็ไปห้อง stream ให้น่ะสร้างไว้แล้วน่ะเห็นปะ ไม่เห็นจริงหรออุตส่าห์สร้างให้เลยนะวิทำเป็นเล่นอ่ะ
อ๋อ สร้างให้ใครอ่ะ
สร้างให้เองอ่ะเวลา stream ก็อยู่ในดิสนั้นอ่ะเอาใครมาคุยกันในช่องนั้นแหละ
รักเลยป่ะ
จริงสาระไปอยู่
ไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โมเชิญนี่อี
จำหนึ่งพี่เข้ามาเข้าดิสมา
คิดไหนเหรอ
ส่งไปแล้วดิสลุงอ่ะ
เข้าไปด้วย
สาวและแหละไอ้เหี้ยสาวเล่นบ็อกซิ่งอ่ะไอ้สัสเดีย
จริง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 กระทืบแม่งเลยป่ะ
เอาแม่งไอ้เหี้ย
เอาแม่งจริงรหัสอะไรไม่บอกครับ ซับโค้ดค่อยบอกนะครับ
อยากเล่นด้วยอยาก
แล้วขาดที่6ซับนะครับ
ไปทำงานดีกว่า
ลุงอยากเล่นด้วยเหรอ ลุงอยากเล่นด้วยใช่ไหม ฮัลโหล ลุง
ว่าไง
อยากเล่นด้วยใช่ไหม
โทรศัพท์มันร้อน
โทรศัพท์มันร้อนอย่าห้ามโทรศัพท์ไอ้นาง
อันนั้นเรื่องมันร้อน
อ๋อ อ่ะ
Yeah. Niggas talk down just to look up. I'm getting warmer when I cook up. George Foreman couldn't grill a nigga. Work the clock like a chef. Niggas talk down just to look up. Wasn't ready when I pushed up. Stood steady with my chest up. 6'3" ain't check. I just been pulling on strings. I ain't rushing and dance. You ain't pick up my dribble. Ay, I step up.
เหรอ
My pass my niggas shoot out the dribble.
เห รอ
Ay,
แล้วเองดึง พี่เข้าดิสส่วนตัว
niggas are up to the light in the dark of the night.
ยัง
Now you caught in the middle.
ส่วนตัวไหน
Ay, I be
กับอันเนี้ย
ส่งไปแล้วดิลุงส่งไปแล้วแล้วก็ไปที่รับยศ
เออ
the keys, the code of the safe,
รับแล้ว
safe.
รับแล้วก็เข้ามาห้อง stream
Boy, the faith, but really ain't never been faithful.
สตรีม
I know some villains and I got some foes
ที่ ไม่เห็น
ไปท้องหนึ่งก็ได้ท้องหนึ่ง
Who the fuck told us little boy could pop out the band, start making them waves though? Hey, love when they talk on my back. Imagine me giving them that. If I give them half of my plate, they be like, this is platter, but it's just a snack. Working, I work, I work. Business aside from the rack. Niggas make way to the game, get adjusted to fame, just to fall off the mat. Ay,
โอ้โห
niggas talk down just to look up. Getting warmer when I cook up. George Foreman couldn't grill a nigga. Work the clock
เฮ้ยคนดูครับขาดอีกแค่4 ซ้ำนะคนดูผมจะบอกรหัสนะคนดูขาดอีกแค่4ซ้ำนะคนดูช่วยกันก่อนนะคนดู13คนนี้ครับคนดู15คนช่วยกันก่อนนะครับขาดอีกแค่4ซ้ำนะครับคนดู
up.
ขอลิงก์ดิได้ไหมลง ถ้าอยากดีแคนนะครับสามารถมาร้านนะครับแคน LS กับ CPS นะครับ2อย่างนะถ้าอยากมานะ
อะไรนี้ก็เอาไปแต่ห้องนี้เข้าได้ทุกคนเด้อมึงก็เคลียร์คนเอาเองปิดไมค์อะไรเองอะยศมีอะ
ได้ครับ ลุงพี่โลเขาบอกเขาจะออกแคนด้วยวันนั้นอ่ะ
โม
เน็ตทูแม่งดีจริงๆอ่ะพี่
ดีจริงๆเลยอะ
ดีจริงๆเลย
โมใครจะดึงใครมาห้องนี้ก็ดึงกันเร็วๆสักทีเถอะ
ครับมันไม่มีใครมาแล้ว
ไปห้องไหนไปห้องไหน
ฮะ
ขอห้องไหนส่งมาหน่อย
ลุงผมขอซื้อการ์ดจอต่อ
ว่ามากี่บาท
มี อะไรการ์ดจออะไร
มีทำถุงหนึ่งส่วนตัวหนึ่ง
เท่าไหร่
ว่ามาเท่าไหร่
เสนอมา
10 บาทขาดตัวพ่องตายในสัตว์
900ขาดตัว
เวอร์อย่าหา
3,500ไป 8,000ไป 8,000พร้อมขายตัวหลุด เมื่อกี้เข้าไปเข้า เมื่อเช้าพี่ไปเล่น stream ใครมานะเล่น stream กาบนกครับ มาดูครับขาดอีกแค่3ซ้ำนะครับผมจะบอกรหัสก่อนนะครับ ลุงเข้ามายัง นะครับขาดอีกแค่3ซ้ำนะคนดูช่วยกันก่อนนะคนดู17คนน่ะ20คนช่วยกันก่อนนะครับคนดูขาดอีกแค่3ซ้ำนะครับผมจะทำการปล่อยรหัสห้องนะครับคนดูใครที่ไม่รู้กฎนะครับ GG นะครับ โอ้โห คนดู22คนนะครับช่วยกันกด sub นะครับเข้ามาใหม่นะครับก็สวัสดีครับคนดูขาดแค่3 sub นะครับผมจะทำการปล่อยรหัสนะครับพอคนดูเริ่มเยอะนะครับผมก็จะไปทางสร้างห้องใหญ่นะครับคนดูพอเน็ตทูมาผมก็จะเป็น stream หนีจบแค่นั้นพอ คนดูครับขาดแค่1 sub ครับคนดูขาดแค่1 sub นะครับ ลุงกูเข้ามายังอ่ะนี่ไงลุงกู FC ทำไมลุงอ่ะเนี่ยคนดูก็ดูนะครับผม add ลุงไปลุงเขาไม่ยอมรับผมอ่ะเสียใจว่ะ ลุงไม่บักก็เปล่าลุง แพทน้องพี่ทอย เฮ้ยสาวมาแพทน้องพี่ทอย ใครวะ มาคนดู sub ครบแล้วนะครับ ผมจะบอกรหัสนะครับน้ำ1 10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คนต้องใส่ปกมานะครับคนดู มาแล้วพี่โมสวัสดีครับ กดเลยไหม
คนแรก
กดเลยไหมครับ กดเลยไหมครับ กดเลยไหม กดเลยไหมครับสุดหล่อแล้วก็รอสุด
กดไปเลยกดไปเลย
กดเลยไหมครับ ลง โอ้ยพี่ไอ
กดไปเลยกดไปเลยกดไปเลย
พี่ไอแอดมินช่องผมมาโดเร็วๆโดมาโดมา
โอ้โห
พี่ไม่ได้โดอ่ะพี่บอกพี่จะโดเนี่ยเสียใจว่ะ
กดเด็ก เช็คปกเรียบร้อยนะ
เอาไม่กดก็เอากดสิกดดีห้อง กดดีสั่งกดแล้วครับ กดเลยเหรอใช่ครับ TPH MH X1 MVP โอ้โหสรรหาเปลี่ยนชื่อตามโอ้ เอาสั่งกดไปแล้วกดดี เออยังไปกด มาไม่ทันเราตามห้องหน้าได้อะว่าไง
โอ้
ว่าไงไปเลย
โอ้ มึง
โดเนทมา
ยังไม่ได้ออกบ้านเลย
แล้วพี่บอกมี3,000
ไม่ในบัญชี
ก็นั่นบัญชีโอนเข้าวอได้
ไม่เหรอ จริงเหรอเดี๋ยวดูให้
เออ มันโอนเข้าวอได้
โอเคโอเค
โอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุก
เอ้ยคนนี้คนคุ้นว่ะ เนี่ยคนเนี้ยเสื้อขาวเนี่ย ไอโมเอาดิ
เฮ้ยค้างจังอะเฮ้ยทำไมมันค้างจังอะ
โอ้พี่ค้างโหล
เฮ้ยทำไมมันกระตุกจังวะ กระตุก
โมเอาหัวบาวันดิสองตัวเลยเนี่ย
อยู่ไหนพี่
เฮ้ยพี่ มาลงกูแล้วโม
พี่อยู่ไหนอะ
นี่ไงมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เออ โอ้ยอย่าบังดิ
ก็ตุกอะ
เออกระตุกจัดเลยอะเนี่ย มีไหนวะ
Double kill.
โอ้โหกระตุกไม่กระตุกอัดตัวละ
เฮ้ยทำไมกูอัดติดตัวกระตุกจัดอะกระตุกจนกูอัดตัว
Double kill.
ฮะ
เอาละครับจังหวะนี้ดีดีดี60 เฮิร์ตซ์ ตามมาตายวงไหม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 โดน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 
เฮ้ยทำไมมันกระตุกจังวะ ต่อยไหมล่ะ แบบเนี้ยถ้ากระตุกแบบนี้คือต่อยกันเลยไหมล่ะ
โอ้โห ตังค์ไม่มีแล้วครับพี่เอา
ถ้ากระตุกแบบนี้คือต่อยกันเลยไหมล่ะเราอะ
โอ้ ใครกดท่าดูดิใครกดท่า
โอ้ยกระตุกโอ้ย เอ้ยมันเหลือกูเหลือ 30 FPS กูเหลือ30โอ้
ฝั่งนั้นกดท่า
โอ้ยอย่ากดดิลุง FPS กูเหลือ30โอ้ยกระตุกโว้ย
โอ้โหเรียบร้อย
First blood.
แล้วใครไหม
พี่ดูผมพี่ดูผม
โอเค ทำอะไรอ่ะ ยัดเลยอ่ะ โมยาตัวเขาทำไมอะ
หวังว่ากูจะไม่โดนดัก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้าว
อะไร
ฮะ
ทำไมไม่แจกอ่ะ
เขาผมไม่ตายนึกว่าดีเซิร์ต เฮ้ย ไอโมต้องเอาแล้วแหละจังหวะนี้หนึ่งหัว
Double kill.
นี่ไอโมได้ลูกซอง
กูไม่ได้ตั้งใจกูไม่ได้ตั้งใจสามกูเลยว่ายิงหัว
Triple kill.
อ่ะ
ไม่
สังหาร
สังหารล้วน
โอ้ยคอมก็แหลก
ๆใครก็ได้ครับขอซองอะไรก็ได้ขอปืนอะไรก็ได้ ขอปืนอะไรได้ครับ
โอ้ครัวกูทิ้งให้ก็ไม่มาเอาโอ้เขาเก็บไปละมันเก็บไปละ
ไหนอะ ครับ
ทำไมโง่จังฮะ
โอ้โหหลอกกูโง่ทำไมแหลกจังวะ
ผมจะส่งคลิปเต้นรถแห่ไปให้เขา
เวอร์
คลิปพี่เต้นรถแห่
ไอโม
อะไร
ใครกดห้าแม่งเอ้ย
โอ้กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้
แล้วใครมากดห้าเนี่ย เดี๋ยวกูปรับราบรื่น
คือพอคน รู้เลิกกดท่ามันคือมันได้เลยอะ
เฮ้ย หน้าจอดีด ดีดเกินไปแล้ว
First blood.
โดน ลงบีบ
คือว่าจะตกกดท่าละ อย่ากดท่าครับอย่ากดท่าอย่ากดท่า ฮะ
เอาเฮ้ย
ฮะ
เอาเฮ้ย เกินไปแล้ว
ฮะ
เจอผู้หญิงอ่ะ
พูดสภาพ ไอ้ที่ต่อยชุบนะเนี่ย โอ้สภาพไอ้เหี้ย ดีจริงๆ
Double kill.
เรียบร้อยแต่วง เป็นไงล่ะ
ควาย
อะไร
กูกดท่าไม่หยุดนะฝั่งนู้นอ่ะ ไม่เริ่มนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะไม่มา stream ให้ดูเดี๋ยวกูจะไม่มา
อะไรอะ
stream เรื่อยๆเลยคอยดู แล้วให้เหมือนแบบล้างเลยอ่ะคอยดูถ้ามึงยังไม่หยุดกดท่ากันอ่ะ
เนี่ย พี่คนนี้กดท่า
ลุงหมายว่าลุงฮะลุงมีอะไรวะเนี่ยลุงเนี่ย ลุงยังไม่เลิกกดอีก จะได้ปิด stream แล้วแต่จบตาเนี่ยจะปิดให้ดูถ้ามันยังไม่เลิกกดท่าก็จะปิด stream โอเคไม่เลิกกูปิด stream แน่ กูเบื่อเน็ตทูไอ้สัส
ไอโมหลุดอ่ะ มาละ
กูดาวแล้วผมตายยังพี่
ยังยังยัง เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิ เอ้าเอ้า เอ้า
ฮะ
อย่าเพิ่งยิงดิ
โอ้สภาพลุงมาชุบหน่อยลุง โอ้ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นเล่นเลื้อนไอ้เหี้ยออกเลยออกเลย
ไปออกออก
เอาลุงปิดทีมแล้วไอ้เหี้ยไม่เลิกกดท่ากันเจอกันนะครับ